สถานการณ์ของลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์ตอนนี้เรียกได้ว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่เบาๆนะคะเพราะว่ามีข่าวว่านอกจากอเล็กซานเดอร์อิซัคกองหน้าของนิวคาสเซิลที่เรียกได้ว่าเป็น top tier ของยุโรปในเวลานี้ ลิเวอร์พูลไม่ได้จ้องไปแค่ในเรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซัคแต่มีในส่วนของอีกีติเก้กองหน้าชาวฝรั่งเศสจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งสองสโมสรทั้งนิวคาสเซิลและก็ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตลิเวอร์พูลติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการปล่อยนักเตะมาร่วมทัพทั้งสองคนแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของสองคนนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นเสือที่อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าอีกีติเก้เขาก็รอดูท่าทางรอดูสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์อิซัคก่อนแล้วค่อยจะตัดสินใจว่าจะไปในทิศทางไหนซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอของทุกสโมสรที่ให้ความสนใจอีกีติเก้เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกเขาก็อ่ะพร้อมขายอยู่แล้วแต่มีข้อแม้ว่า คุณต้องไปคุยกับนักเตะเองต้องไปสอบถามสายตรงกับนักเตะเองถึงความเป็นไปได้ว่านักเตะอยากจะไปกับคุณไหมซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของสโมสรที่ยื่นเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งลิเวอร์พูลที่ติดต่อไปทั้งนิวคาสเซิลที่ได้ยื่นเข้าไป อีกีอ่าอีกีติเก้เนี่ยเขารับทราบถึงสถานการณ์มาโดยตลอดรวมถึงสถานการณ์ของอ่าอเล็กซานเดอร์อิซัคด้วยนะคะเจ้าตัวก็รับทราบแต่ข้อแตกต่างระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลที่ได้มีการติดต่อไปหาไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคือทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการคุยกับเอเย่นของนักเตะก่อนก่อนที่จะ call สายตรงหาไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแต่ในขณะเดียวกันนิวคาสเซิลค่ะไม่ผ่านเอเย่นนักเตะไม่คุยกับนักเตะใดๆต่อสายตรงหาสโมสรยื่นปั๊บทันทีแล้วก็นั่นคือจุดที่ทำให้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ปฏิเสธข้อเสนอแรก แปดสิบ ล้านยูโรนะคะแต่ลิเวอร์พูลค่ะก็คืออ่ายื่นเหมือนกันนะคะถ้าหากว่าสโมสรนักเตะโอเคยื่นเหมือนกัน แปดสิบ ล้านยูโรซึ่งต้องบอกว่าก็ต้องรอดูว่านักเตะเนี่ย จะย้ายไปทีมไหนจะให้ความสนใจดีลไหนเพราะว่าต้องบอกว่าสถานการณ์ของไอทรัคอ่าในของอีกีติเก้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูมีความชุลมุนนิดนึงนะคะเนื่องจากว่านักเตะเองก็รอดูสถานการณ์ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็ได้มีการติดต่อไปยัง นิวคาสเซิลนะคะว่าเอ้ยสอบถามของความเป็นไปได้ถ้าหากว่ามีเงินให้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เนี่ยพวกเขาจะปล่อยนิวจะปล่อยอเล็กซานเดอร์อิซัคให้กับลิเวอร์พูลหรือเปล่าทางด้านของนิวคาสเซิลนะคะเขาก็ไม่ได้เชิงปฏิเสธอะ แต่เขาก็บอกว่าคือไม่ได้ปฏิเสธโดยตรงว่าฉันไม่ขายนะแต่คือก็บอกว่าอยากจะ ให้สัญญาอยากจะต่อสัญญากับอเล็กซานเดอร์ อิซัคแต่มันก็ยังมีข้อแม้อยู่ว่าก็ต้องรอดูสถานการณ์ของนักเตะว่าหลังจากกลับมาจากช่วง pre-season เนี่ยนักเตะจะไปในทิศทางไหนทัศนคติของนักเตะจะยังไงเขาจะอยากอยู่กับทีมต่อไปไหมหรือจะอยากย้ายทีมนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวนักเตะเองก็ดูเหมือนว่าจะมีความไม่ค่อยมั่นใจในการเงินเพราะว่าคือต้องบอกว่าบอร์ดบริหารเดิมเคยให้สัญญาของเขาว่าจะให้เขาเป็นมีรายได้ที่สูงกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอมันมีการเปลี่ยนบอร์ดบริหารใหม่ ทำให้นักเตะก็ดูมีความลังเลอยู่เหมือนกันนี่เป็นสถานการณ์ของสองนักเตะที่เรียกว่าลิเวอร์พูลจับตามองอยู่ณเวลานี้นะคะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลที่เชื่อเลยว่า ใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ในสองคนนี้นะคะต้องบอกว่าค่าตัวก็ถือว่า diff กันอยู่ครึ่งเกินครึ่งด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าทางด้านของอเล็กซานเดอร์ อิซัคถือว่าเป็น top tier ในยุโรปในเวลานี้มากๆนะคะด้วยผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ้างก็ตามแต่แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งใน top tier ในยุโรปอยู่นะคะเพราะว่าผลงานกับนิวคาสเซิลในฤดูกาลที่ผ่านมาดีมากๆนะคะส่วนทางด้านของอีกิติเก้ตอนนี้ก็ถือเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ฮอตแล้วก็เนื้อหอมมากๆเหมือนกันนะคะก็เลยทำให้แฟนๆลิเวอร์พูลบอกเลยว่าใครก็ได้สองคนนี้